การแก้ปัญหาผลผลิตนะคะพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เริ่มทยอยออกสู่ตลาด โดยเฉพาะทุเรียนค่ะ ก็มีการจัดกิจกรรมที่จังหวัดยะลานะคะในการยกทัพขบวนทุเรียนตัดใหม่สดจากสวนค่ะ ส่งตรงถึงลูกค้าที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะภายใต้คอนเซปต์พาทุเรียนยะลาขึ้นดอยค่ะ ซึ่งคาดว่าจะสร้างเม็ดเงินสะพัดนะคะจากการส่งสินค้าทุเรียนไปยังภาคเหนือประมาณ สองร้อย ล้านบาทค่ะ นายธีรุสุภาวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะพร้อมด้วยเจ้าที่จากสำนักงานพาณิชย์จังหวัด และสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ รวมทั้งชาวสวนทุเรียนจากอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงทำการเปิดตัวโครงการเชื่อมโยงผลไม้จังหวัด เพื่อเชื่อมโยงทุเรียนยะลาสู่ผู้บริโภคทั่วประเทศ ผ่านสำนักงานพาณิชย์จังหวัดในปริมาณค่ะ หนึ่งพัน ตัน ซึ่งวันนี้จะเป็นวันแรกนะคะที่มีการส่งทุเรียนยะลาเที่ยวแรกจำนวน สิบ ตัน หรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลกรัมที่ตัดสดๆใหม่ๆ จากสวนทุเรียนในพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา ส่งตรงผู้บริโภคในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ภายใต้คอนเซปต์พาเรียนขึ้นดอย ซึ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะบอกว่าจังหวัดยะลาเองถือเป็นจังหวัดสำคัญที่สามารถผลิตทุเรียนได้มากเป็นอันดับสามของพื้นที่ภาคใต้และเป็นอันดับหกของประเทศ โดยในปีนี้นะคะพบว่าจะมีปริมาณทุเรียนนะคะกว่า เจ็ดหมื่นหกพัน ตัน และในปีที่ผ่านมาทุเรียนจากจังหวัดยะลายังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ภายใต้ชื่อทุเรียนเสด็จน้ำยะลาที่มีสายพันธุ์ทุเรียน ดั้งเดิมถึง หก สายพันธุ์ได้แก่หมอนทอง พวงมณี ชะนีก้านยาว มูซังคิง แล้วก็โอฉี ซึ่งเป็นทุเรียนนะคะที่ถูกขนานนามว่ามีคุณสมบัติพิเศษคือเนื้อแห้ง เม็ดลีบ เนื้อหนาเนียนละเอียด มีเส้นใยน้อยมีรสชาติหวานกลมกล่อม ทำให้เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะจากประเทศจีน และก็ตอนนี้ทุเรียนสายพันธุ์อย่างโอชีกำลังโด่งดังเป็นที่ต้องการของประเทศจีนอย่างมาก โดยวันนี้นะคะก็เพื่อผู้บริโภคทั่วประเทศค่ะ จะได้มีโอกาสลิ้มลองความอร่อยของทุเรียน จากสายพันธุ์ต่างๆในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ จึงได้จัดทำโครงการเชื่อมโยงผลไม้จากจังหวัดยะลานะคะ ส่งทุเรียนที่ตัดสดใหม่ๆจากสวนส่งไปยังผู้บริโภคทั่วประเทศค่ะ ซึ่งคาดว่าจะสามารถสร้างรายได้นะคะ ให้กับมูลค่าทางการค้าให้กับชาวสวนนะคะ ได้ไม่น้อยกว่า สองร้อย ล้านบาท นอกจากนี้นะคะบอกว่าเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาได้มีการทดลองส่งทุเรียนยะลาไปจังหวัดภูเก็ต ผ่านสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต ไปจำหน่ายกับผู้บริโภคจำนวน สาม ตันค่ะ พบว่าโอ้ก็ได้รับกระแสตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างมากโดยการันตีถึงรสชาติความอร่อยนะคะ แล้วก็ในวันนี้ถือเป็นการเปิดตัวโครงการเชื่อมโยงผลไม้นะคะ อย่างเป็นทางการโดยการเชื่อมโยงทุเรียนยะลาไปยังจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ด้วยมีการคัดสรรเกรดของทุเรียนเกรด เอ บี ซี ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ซึ่งบอกว่าที่ผ่านมาจังหวัดยะลามีความเน้นย้ำนะคะ ในการผลิตทุเรียนคุณภาพ เพื่อเสิร์ฟถึงมือผู้บริโภคอย่างมั่นใจนะคะ ว่าทุเรียนที่ซื้อจากที่นี่จะต้องสุกจัดรสชาติดี ทุเรียนสะเด็ดน้ำยะลา ซึ่งถือเป็นราชาแห่งผืนป่าฮาลาบาลาอีกด้วยค่ะ